ไม่ต้องกินกันแล้วครับ ผักนำเข้าจากจีนเพราะตรวจพบสารเคมีตกค้างถึง 37 ชนิด คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยไปดักตรวจที่ด่านเชียงของ ก่อนที่ผักพวกนี้จะถูกส่งไปทั่วไทย น่ากลัวมากครับ เพราะ 70% เนี่ยกินไม่ได้เลย ยังดีที่มี 3 ตัวที่ปลอดภัย เอาตัวที่อันตรายที่สุดก่อนคือผักกาดหอม พบสารเคมีตกค้างเกินมาตรฐานถึง 11 ชนิด และหนึ่งในนั้นมีคลอไพริฟอส เด็กกินจะสมองฝ่อผู้ใหญ่กินจะเป็นพาร์กินสัน ถูกห้ามใช้ในประเทศไทยตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2563 แล้วครับ ส่วนที่ปลอดภัยกินได้มี 3 ตัวที่สุดของที่สุดเนี่ยคือกะหล่ำปลี เพราะไม่มีสารเคมีอะไรตกค้างเลย และที่กินได้อีก 2 ตัวคือผักกาดขาวและหัวไชเท้า เพราะว่าถึงจะมีสารเคมีตกค้างอย่างละ 1 ชนิด แต่ก็ไม่เกินค่ามาตรฐานครับ นอกนั้นที่เขาตรวจตระกูลผักกาดเนี่ยอันตรายทุกตัวไม่ว่าจะเป็นผักกาดฮ่องเต้ผักกาดหวานผักกาดแก้วผักกาดหอมธรรมดารวมถึงปวยเล้งด้วยครับตรวจรอบนี้เขาแถมผลไม้มา1ตัวคือส้มอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเราเคยตรวจกันมาแล้วตอนปี 65 ของในประเทศเนี่ยอันตรายที่สุดพบสารเคมีตกค้างถึง 100% อันตรายกว่าของนำเข้าอีกนะครับ